อีกหนึ่งคำถามจากทาง Facebook ค่ะคุณหมอถามสองเรื่องใหญ่ๆมานะคะ
ค่ะ
ประเด็นมีอยู่ว่าคุณหมอคะคือหนูท้องนะคะ แต่ไม่กล้าจะบอกพ่อแม่รู้สึกกลัวนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ สัปดาห์แล้ว แฟนเนี่ยรับผิดชอบนะคะ แฟนก็ไม่อยากจะให้เอาออกค่ะ
ค่ะ
สงสารเด็กที่เกิดมาแล้วยังไม่ได้ฝากท้องนะคะ จะไปฝากตอนนี้ทันไหมคะ คือน้อง ยี่สิบสี่ สัปดาห์แล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วจะมีความเสี่ยงที่เด็กจะเป็นอะไรบ้างไหมคะอืม
ค่ะ ทีนี้คุณหมอจะแนะนำว่าในเมื่อเราท้องแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ ปกติแล้วจะประมาณ สี่สิบ สัปดาห์แล้วถึงจะคลอด
ค่ะ
อืม
แต่ในบางครั้งถ้าเราไม่ดูแลตัวเราเองเลยเนี่ยเราอาจจะคลอดก่อนกำหนดได้
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดคลอดตอนนี้เราจะถือว่าเป็นการแท้ง เพราะว่าอายุครรภ์ยังไม่ถึง ยี่สิบแปด สัปดาห์ซึ่งน้ำหนักของเด็กจะยังไม่ถึงพันกรัมด้วยซ้ำไปอะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณหมอคิดว่ายังไงก็ต้องไปฝากท้อง แต่ทีนี้ถ้าในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่มาผ่านมาแล้วใน ยี่สิบสี่ สัปดาห์ของการตั้งครรภ์เนี่ยแฟนเราเขาก็โอเคนะ เราเดินไปบอกคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อืม
หมอก็มั่นใจว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ให้อภัยพร้อมที่จะดูแลแล้วก็เลี้ยงหลาน
ค่ะ อืม
ครับ
ถูกไหมคะตรงนั้น ถ้า ยี่สิบสี่ สัปดาห์ของการตั้งครรภ์เนี่ยผลกระทบต่อตัวเราเองเนี่ยเราไม่ได้ดูแลตัวเราเองหรือเปล่า เราจะเกิดสภาวะซีดไหม หรือว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดการตั้งครรภ์แล้วมีปัญหาอย่างเช่นในเรื่องของเบาหวานซ่อนเร้นหรือเปล่า
ค่ะ
ความดันโลหิตสูงไหม
ค่ะ
โอกาสที่เราจะเกิดปัญหาในเรื่องของการตั้งครรภ์เป็นพิษหรือเปล่า นี่คือผลกระทบต่อตัวเราเองโดยตรง ถ้าเราไม่ได้ฝากท้องเลยจนกระทั่งถึงถึงตรงนั้นน่ะนะคะ
อืม
ส่วนผลกระทบกับลูกหรือทารกที่อยู่ในครรภ์เนี่ย ถ้าเราดูแลตัวเราเองไม่ดีเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ทารกที่อยู่ในครรภ์หรือลูกของเราที่อยู่ในท้องเนี่ย เขาจะตัวเล็กไหม
อืม
เขาจะมีปัญหาไหม หรือว่าเรามีโรคทางพันธุกรรมที่จะบ่งบอกที่ทำให้เขามีปัญหาอย่างเช่นทาลัสซีเมียหรือเปล่าค่ะหรือกระทั่งว่าตอนที่เขาคลอดออกมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเกิดกรณีที่ว่าเราเป็นไวรัสตับอักเสบ บี
อืม
หรือว่าเรามีปัญหาในเรื่องของ เอช ไอ วี อย่างเงี้ย แทนที่เราจะต้องเตรียมยาที่จะช่วยลูกตอนที่ลูกคลอดเนี่ย
ค่ะ
ตรงนั้นก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะ
พร้อมกับว่าตัวเราเองในขณะที่เราฝากครรภ์เนี่ย เรายังไม่ได้ฉีดยาป้องกันบาดทะยักเลย เราก็แล้วอะไรจะเกิดขึ้นคุณหมอคิดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
หมอว่าการที่เราไปฝากครรภ์นะคะ
อืม
ถึงแม้จะ ยี่สิบสี่ สัปดาห์แล้วก็ยังไม่สายเกินแก้ค่ะ
ครับ
ฝากช้ายังดีกว่าไม่ฝากนะคะแต่ว่าถ้าดีที่สุดทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์ก็ควรจะไปพบคุณหมอฝากครรภ์เพราะว่าก็เป็นผลดีต่อตัวคุณแม่เอง
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็สุดท้ายคงต้องเผชิญกับความเป็นจริงนะครับยังไงคุณ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อคุณแม่ก็ต้องรู้พร้อมเผชิญหน้าความจริงบอกคุณพ่อคุณแม่แน่นอนท่านอาจจะเสียใจอาจจะมีการดุว่าในช่วงแรกแต่ว่าสุดท้ายแล้วใครๆก็รักลูกตัวเองใครๆก็รักหลานตัวเอง
ค่ะ อืม อืม พ่อแม่รักแล้วก็หวังดีกับเราที่สุดเพราะ
ใช่
ใช่
ฉะนั้นพูดความจริงไปเลย
ค่ะ
มันเหมือนกับจะเป็นการยกภูเขาออกมาวางเขาเรียกว่าอะไรนะ
ออกจากอก
ออกจากอก
เออ นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วเราก็เราก็จะได้มีลูกที่มีคุณภาพดี ตัวเราเองก็จะได้ปลอดภัยด้วยค่ะ
<laughs> ใช่
ปลอดภัยทั้งคุณแม่และคุณลูกค่ะ
ค่ะ อ่า
เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
รักคืออะไร